อุ้ยลั่นหัว อุ้ยสไนนัดเดียวเหรอ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame มีทั้งเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ skin แจ็คลิงและ Burger King ทางร้านก็มีขายนะครับ เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ได้เวลาของปืนใหม่ซีซั่น5แล้วครับกับ AR ที่มีชื่อว่า FR Avencer นะครับหรือว่า FAMAS นั่นเองนะครับมาในล่าสุดซีซั่น5 นี้เลยนะครับก็หลักๆเลยเป็นปืน AR ที่ fire rate เนี่ยบ้าคลั่งมากนะครับโคตรไวผมเล่นกระสุนเดิมๆของมันคือ 25 นัดนะครับกดแบบคลิกเดียวปึ๊ดหายนะครับ <laughs> คือยิงคนใน Battle Royale เนี่ยแทบไม่ตายนะครับ 25 นัดต้องไปหา 45-60 มาใส่นะครับวิธีปลดก็คือปลดจาก Battle Pass ได้เลยนะครับปืนนี้โอเคดูของแต่งนะครับที่ผมใช้ลง Resurgence ในคลิปนี้นะครับกระสุน 60 นัดนะครับเพราะว่าโคตรไวครับอัตราการลั่นของปืนนี้นะกล้อง MOP เหมือนเดิมนะครับบาเรลผมใส่เป็นตัว 600 mm ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จูน recoil กับระยะ damage นะครับ Under Barrel F-Tag 56 นะครับผม recoil อย่างเดียวนะครับอันนี้แล้วก็ muzzle เป็นช่วยคุมปืนนะครับ แล้วก็จูน recoil 2 อันเลยเข้าอีกนะครับหลักๆคือมันลั่นไวครับแล้ว recoil ค่อนข้างหนักด้วยเลยต้องแต่งช่วยคุมปืนนิดนึงนะครับถ้าทุกคนสงสัยว่าปืนนี้ meta ไหมตอบได้เลยว่าไม่ครับเป็นปืนที่เล่นแก้เบื่อแล้วกันนะครับผมไม่โหดขนาดนั้นแต่ว่าเล่นสนุกนะครับแก้เบื่อถ้าใครเบื่อปืนเดิมๆก็เล่นสนุกได้นะครับ Here we go again คนทุ่มไปแล้วครับ ว่ายหลังแตก โอ้มันจากทนายส่วนผม ผมจริง โดนเข้าไปนี่มีวูบนะครับ เวลาถือ LMG แล้วมันไม่ค่อยพุ่งเลยว่ะ บนหนึ่งตัว ไหนวะ ตื้อดึกตู้ reload LMG ชาติหนึ่งเฮ้ยผมเจอคนที่ลานโล่ง สองคน reload ได้ทันเวลาพอดีอย่างกระนัดกันไว้ โอ้ใต้ตีนเยอะ
Enemy soldier incoming. Marked remaining operators from that squad. Hunt them down. Enemy hunt down the
เกมอ
rest of that squad on your tac map. Get hunting. Kill confirmed. Locate the rest of them.
เกมล็อกเลยอ่ะ ตัวนี้มันไม่มีของเล่นแล้วเหรอวะ
Kill confirmed. We've located the rest of them. Target down. Marking the rest of them.
มันไม่มีของเล่นหรอมันเก็บของ 2-3 ทีแล้วไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
Enemy dropping into the A. Heads up. Fog's incoming. Visibility will be affected. Your team has entered the safe zone. Marked remaining operators from that squad.
ไปไหนแล้วจ้าอุ้ย
Hunt them down.
ตื้อดื้อตู้ครับปืนโหลดเอา ไปแล้วจู้อุ้ยเพื่อนซื้อโหลดแล้วเหรอ หวานเจี๊ยบแค่โหลดกับเพื่อนกัน อุ้ยไม้
Your tac
อย่าลืมเพื่อนเก็บสองเลยว่ะเฮ้ยหลังเข้า ตาซิโอมิ
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
เพิ่มความคล่องตัว เฮ้ยหนึ่งล่าง ตายยากตายเย็นเหลือเกิน
Marking the rest of them.
Scan. Recon is scanning the area. Stay low. You're falling low. The enemy has your location. Enemies low.
ไปครับเยอะอย่างนี้เราก็ไปครับ
Hostile mortar strike near your position. Enemy find cover.
โอ้ยแอร์ไตไม่เตือนแต่ คลัสเตอร์
Enemy UAV overhead.
มันเป็นอย่างนั้นไปได้ไง
Use your tac map to hunt down the rest.
โอ้เฮียไม่เล่นละ ของเยอะจัด
You have reinforcements inbound. Enemy dropping into the AO. Kill confirmed.
เล่นแถวนี้ดีกว่า
We've located the rest of them.
Portable radar deployed.
Remaining operators from that squad.
Slade.
อุ้ยลั่นหัว เปิดลั่นหัวจ้า
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get
เฮ้ยมันมีซิวเชี่ยเสียดายว่ะผมคิดว่ามันจะมาชุบเพื่อน ตัวแรกที่เรายิงน็อกมีเซล
Losing ground.
เอาไม่ใช่ตัวน็อก
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Heavy fog incoming. Visibility will be restricted. Advise you move to the safe zone now. Target down.
เลยว่าตรง นี้ไฟกันอย่างนาน
Marking the rest of them. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Target down.
เกือบ แป๊ก
Marking the rest of them. Destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Kill confirmed. We've located.
Moving here.
Enemy UAV active.
โอ้โหโดนกระสุนหน้าเด้งแน่เลยว่ะ
Hunt them down.
โหลดเอาก่อน
Stand by for redeployment. Your squad mates back on station.
ปืน เราตายในวงไปละ
Good work.
Hostile airstrike near your location.
Position เลยเหรอ
Enemy soldier incoming.
UAV in the area.
Target down. Marking the rest of them.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
ตาเอ๋
Fire sale done. Prices are back to normal.
ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหหมอก
Enemy dropping into the AO. Kill confirmed. We've located the rest of them.
เห็นนะ มองไม่เห็นหมอก
Enemy UAV overhead.
Your team made it to the safe zone.
ตื้อตู้ โซนนี้แหละต้องเจอ
Marked remaining operators from that squad. Squad mates deploying. Well done. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Enemy UAV active.
จีดิจิ้ว เล่นไงดีวะเนี่ย
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
อุ้ยสไนนัดเดียวเหรอ ฟัก เฮ้ยเพื่อนชุบได้หรือไม่ไม่ได้
Advise you load up now.
ไหนดูสิเฮ้ย เฮ้ย เปี้ยงโอ้โหรู้เรื่องเลยครับ <laughs> เปี้ยงเดียวเท่านั้นแหละ
25 are left.
อุ้ยเข้าไปชุบผมโอ้มากครับ โอ้ยโอ้โหมีคนชุบไปหันควับเลยเหรอโอ้ถอดใจง่ายจัดสโมกก็ดิสโมกไหมเออ thank you หลายหลายเด้อ
Got gas moving in.
โหเฮ้ยตรง ศพผมพอเก็บปืนได้อยู่
Hostile UAV in the area.
Some of your team is still outside the safe zone.
ไปแล้ว ไม่มีจริงๆแฮะ เฮ้ย
Hostile UAV in the area.
ขอหน่อยสวยงาม Come here, come here. โอ้โห ออกมาพร้อมกันเกินว่ะ Nice nice try.